โดยมีครูผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้เป็นผู้สอน โดยฝึกให้มีความกล้าหาญมีความเชื่อมั่นในตนเอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อีกทั้งยังมีมวยไทยที่ถูกถ่ายทอดในสมัยนั้นจึงต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง
ข้ามันไม่เหลือแน่ อย่ามาให้เจอ
ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนครับ เอ่อ ธรรมชาติที่สวยงาม เอ่อผมพยายามอย่างยิ่งที่จะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ <coughs> นะครับเพราะเป็นวันสำคัญยิ่งที่พระองค์ท่านทรงกระทำยุทธและเหรียญสมเด็จพระนเรศวร มหาราช
ชาวกาญจนบุรีและก็เป็น แผ่นดินที่พวกเรานะครับ
เรามีเวทีทั้งสองเวที ที่เวทีกลางนะครับ ก็จะมีการ
เอ่อ อยากจะร้องขอสักนิดหนึ่งจากท่านประธานท่านผู้ว่าท่านเห็นคุณค่าที่งาน ครั้งนี้บ้างนะฮะก็คงจะเป็นการดีนะครับก็ฝากนิด
ค่ะขอขอบคุณท่านประธานในการ